การทำกระถางลายหินอ่อนด้วยสีเนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เป็นหินอ่อนที่เราสามารถใช้สีคือไม่ต้องไปใช้เกล็ดหิน แล้วก็ไม่ต้องมาขัด ขัดนี่มันเป็นคือเพิ่มมูลค่าก็จริงแต่ว่ามันไม่จบ ภายใน10 นาทีนี่ประมาณ10 นาทีได้นะครับ ไม่ใช่สีปัดนะอันนี้เขาเรียกว่าสีดีด <laughs> นะครับสีออกโทนดำจางๆนิดๆนะครับ แล้วก็เป็นสีเทาคือสีขาวผสมกับสีดำให้มันเป็นสีเทาๆเหมือนควันบุหรี่เทคนิคการทำง่ายๆนะครับมันจะมี2เฉดคือเป็นหินขัดขาวที่เรานั่งเป็นหินอ่อนทั่วไปอ่อนแบบปูนเปื่อยกับแต่ลักษณะการใช้เหมือนกันแต่เพียงแต่เราไม่รองพื้นขาวเท่านั้นเอง
โอเค
อันดับแรกนะครับเราก็จะใช้สีเทาก่อน สีเทาปัดอันนี้เป็นไม้กวาดนะครับ
สีเทา
ที่เราไปซื้อร้านก่อสร้างนะครับ เรามาแยกออกมา วิธีก็คือ ดีดออกไปใช่เป็นการดีดออกไป
คะ
ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มมิติเฉยๆนะครับ คือพยายามดีดห่างๆแล้วสีต้องเหนือนิดนึงคือเราเล่นมิติมันเฉยๆแล้วมันจะมาเห็นสีนี้แหละ ไม่หยดมั่วคือไล่ให้เข้มจากปลายมา มันจะไม่เปื้อนเรานะครับ ถ้าดีดแล้วเปื้อนเราคือดีดผิดนะครับ
ดีดเข้าหน้าตัวเอง
อย่างนี้ ไม่ได้นะคือลักษณะอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้มันก็
อ๋อก็แค่ดีด
เนี่ยลักษณะการดีดอย่างนี้นะ
ดีดอย่างนี้แล้วมันก็จะชัดขึ้นชัดขึ้น
ใช่ดีดห่างๆนะครับประมาณ30
ดีด
เซนก่อน ถ้าเราดีดเสร็จปุ๊บถ้าพื้นขาวก็จะเป็นอย่างนี้
จะเป็นแบบนี้
ยื้อเข้าไปก่อนลูก
นี่แบบนี้นะคะ เวลาแค่ไม่กี่นาทีก็จะได้แบบนี้ค่ะ